ดูช่างหาม หามถังลม ลงมาจากข้างบนนะเนี่ยลมหมด วันนี้ต้องเปลี่ยนลมอีกแล้วเนี่ย เจริญสุขสวัสดี ยามสายๆตอนนี้ก็แปดโมงเช้าเก้านาฬิกา ขึ้นไปดู ช่างทำสี พระซะหน่อย อัปเดตเรื่อยๆดูความคืบหน้า วันนี้วันศุกร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเช้า เดินเที่ยวบนเขา เดินชมนกชมไม้ไป ช่างขึ้นไปแล้วเลยไม่กลัว มีเพื่อนอยู่ไปคนเดียวไม่กล้า เสียว อืมมารับแล้ว ไงรอหลวงพี่เหรอไอ้หนูไป ขึ้นไป พวกมึงนี่ไปเร็ว เดินไปดิขวางทางอีกแล้วเนี่ยมึง ไปวิ่ง ช่วงนี้เดินบ่อย เอ้ย ทางแปลนหมดแล้ว ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไป ตัวหนึ่ง ไปเดิน เดินทางมาถึงแล้ว ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บทาสีรองพื้นแล้ว ทำไวนะช่างนี่ นี่ก็เรียกมืออาชีพ เปลี่ยนสีแล้วครับเปลี่ยนสีแล้วครับวันนี้
ลองพื้นพื้นทูคี
เขาเรียกอะไรนะ
พื้นทูคี
พื้นทูคี
ไม่ใช่พื้นอะคริลิกพื้นทูคีพื้นเกรดเอ
พื้นเกรดเอ
ครับ
โอ้ยไม่รู้จักด้วยหรอกภาษาช่างนี่
ไม่ใช่พื้นโนนิม
ทาอย่างเดียวเลยอาตมานี่
ครับ
<laughs> โป้ด้วยนะครับนี่
รอยรอยเยอะ รอยเยอะมาก
โอ้ยเยอะ ใครจะไปรูปไปร่างแล้ว เดี๋ยวต้องไปเอาลมอีกเหรอ ลมหมดอีก
ไปแบกลมอีกครับแบกลมขึ้นเขาอีกวันนี้
<laughs> แบกลมอีกแล้ว สวยแล้วเริ่มสวยแล้ว
แบกลมอีกแล้ววันนี้
หมุนลูกมือ พนักงานขัดเลยนู่นพนักงานขัด นั่งเสามีแหง เก็บตามด เก็บรายละเอียด มองไกลๆไม่รู้เพลินๆเนาะ เนียนละเริ่มจะเนียนละ อัปเดตล่าสุดวันนี้ เริ่มทาสีรองพื้น